เด็กหญิงกัลยาพรณเขต เด็กชายธนพัฒน์ มุ่งงาม เด็กหญิงพีรดาจูเจริญ เด็กหญิงพิชาพรโชคประยูนเทียน เด็กหญิงณัฐนันท์นันทเสนา เด็กชายกิติทัศน์นาคจันทร์ เด็กหญิงเกวลินซื่อประเสริฐ เด็กหญิงกัญญวีสุขล้น เด็กชายชินวัฒน์แสนยอม เด็กหญิงสวรสบุงารัตน์ เด็กหญิงณัฐศินีสำเร็จกิจ เด็กชายสรายุทธศรีพรหม เด็กชายเจตพลแก้วเขีย เด็กหญิงชนิกรตั้งสุจริต เด็กชายวินวรัตน์เจริญคลองสกุล เด็กหญิงธนพรอังธนนท์ เด็กหญิงธนาการโสพลดิลก เด็กหญิงคานาสนันอักษรศรี เด็กหญิงสมิตารังสิมันวงศ์ เด็กชายนพศรสิริคง ต่อไปโรงเรียนบ้านมาบตาพุธเด็กชายจักรพันธ์หวนระลึก เด็กหญิงชนทิชาประสาทกสิกิจ